สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ ก็เลยมาทักทาย มาพูดคุยกันกับพี่น้องป้องปายซื่อๆ เบิ่งเสื้อ อยากอ้างเสื้อลายดอก สวยไหมคะ สีสันสวยงาม ก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้องป้องปาย พอมีเวลาว่างก็เข้ามา say hello say hi กัน กาแฟล่ะพี่น้อง มันข้าวกับหมูหยองนิดนึง คิดฮอด ก่อนไปเฮ็ดงานก็เลยอัดคลิปกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บ อันนึงอะเนาะอยากอ้าง น้องเนาะ ซื้อมาฝาก ข้าวโพดต้ม เด้ พร้อมทานว่าซั่น เลิศบ่พี่น้อง ข้าวโพดหวาน ไร่สุวรรณ ผู้ใดขับไปกรุงเทพฯก็ต้องเห็น สระบุรีก่อนเข้ากรุงเทพฯ ไร่สุวรรณ แต่แซ่บเนาะ เดี๋ยวมารีวิวกันเปิดอีกเทื่อหนึ่ง <coughs> สงกรานต์แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วางแผนจะไปเที่ยวไสคะ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ก็คงทำงาน อีพ่อบ้านลาวบ่สบาย ให้ลาวพักผ่อน เฒ่าละ ผลเลือดออกมาแล้วไม่ดีเลย ผลเลือดเจ๊อ๋อยออกมาก็ไม่น่ารักเลย คอเลสเตอรอลสูง ไตรกลีสูง แต่ว่าแค่อย่างเดียวคือน้ำตาลบ่สูง มักกินหลายๆ แฮ่งย้านเป็นเบาหวานอยู่ <laughs> มา say hello คุยกันซื่อๆ นี่ล่ะ พี่น้องสิไปไส ได้กลับบ้านบ่ ได้เมือบ้านบ่ เว้าสมัยเป็นสาวเนาะ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กลับบ้านนะคะ สมุทรปราการ ขอนแก่น ใช้เวลา 16 ชั่วโมงค่ะ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ แบบ โอ้ย ออกจากพุ้น 4 ทุ่ม มาฮอดนี่จนว่า 4-5 โมงแลง จนค่ำจนมืด แบบกลับมาเหย้าเลยอะพี่น้อง ป๊าด งึดเจ้าของอยู่ พอมาเห็นข่าว เข้าใจเลย เข้าใจความรู้สึกเลย เอ้ย เหตุการณ์แบบนี้สองเทื่อในชีวิต เทื่อหนึ่งกลับบ้าน กลับหนองคาย ไปเจอบั้งไฟพญานาค ติดอยู่ในรถน่ะ 8 ชั่วโมงอะ ขอนแก่นหนองคายน่ะ ป๊าด อันนี้ อะไรนะ สมุทรปราการ ขอนแก่น 16 ชั่วโมง ขับขี่ปลอดภัยนะคะ มื้อเช้าก็บ่มีหยังหลาย ปั้นเมาะๆ แมะๆ แล้วก็กาแฟก็ฟ้าวไปเฮ็ดงาน ตอนเที่ยงถ้าได้กินข้าวก็สิอัดคลิปมาฝาก ถ้ายามมื้อแลงว่างๆ ก็สินั่งเฮ็ดคลิป แต่มื้อนี้เกิดคิดฮอดอะนะ บ่มีหยังกินอ้างหน้าดอก แล้วมาเว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆ ตามสไตล์คนมักอ้าง เออ สิเอาเนื้อเนาะมาอ้างอีกอันหนึ่ง ไปตลาด ตลาดมา นี่ ขนมบุหรี่ ขนมบุหรี่พี่น้องป้องปาย สมัยเจ๊อ๋อยหอยใหญ่อันละบาท อันนี้ให้ทายเท่าไหร่เอ่ย 3 อัน 20 นะคะ เพคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม้ละบาทนะ แต่อันนี้ 20 บาทแล้วนะ นะคะ ตกไม้ละ 2 บาท มากินอ้าง กินโซเลยอันนี้ มะยมเสียบไม้ แต่กี้บ่แม่นน้อยๆ ส่ำนี้เด้ อันนี้ได้สี่หน่วยหนึ่งพี่น้องป้องปายเอ้ย สมัยเจ๊อ๋อยเพีย บักยาว หก เจ็ด แปดหน่วย อร่อย <laughs> ไปตลาดเลยเห็นป้าหนึ่งเลาขายขนมยุค 90 80 ว่าซั่น ค่อยเข้าไป ตั้งใจนะสิไปหาบักกล้วยกวน ทอฟฟี่กล้วยแหม มีอันดำๆ นะ มากมากเจ๊อ๋อย ช่วงนี้บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปหยังเลย เนี่ย ขากรรไกรไม่สบกัน ไปหาหมอ หมอว่างดใช้ อ้าปากเอา ให้กินคำน้อยๆ เนาะ เฮาเฮ็ดคลิปกินเนาะ จะให้อ้าปากนิดเดียว แต่ว่า เนี่ย มันสิขัดกันตรงนี้ล่ะพี่น้อง อ้าหลายบ่ได้ ได้ยินเสียงบ่ แค่นี้ขัดกันแล้วเนี่ย นี่คือก็ต้องอ้าแล้วกระดูกมันก็จะขัดกัน กัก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  ขัดกันแล้วเด้นี่ โอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใด มากินอ้าง คิดฮอด ก็คือว่าหายหน้าหายตา <laughs> แซ่บ อันนี้บุหรี่ ขนมบุหรี่ เอิ้นขนมบุหรี่ มันเป็นขนม มีช็อกโกแลตจิ้ม เหมือนระลึกตอนเป็นเด็กน้อย เฉยๆ ดอก บ่มีหยังดอก ตามภาษามาทักทายเฉย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ลาไปแล้ว จุ๊บๆ